เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ผีอพาร์ตเมนต์4 Demo นะครับผม ก็นี่ก็เป็น demo gameplay เกมเต็มนะครับ ของภาค 4 ที่เขาเปิดให้เราเล่นก่อนที่ตัวเต็มจะมานะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราไปลองระบบกันเลยดีกว่า มันจะเป็นยังไงนะ สตาร์ทไปเลยนี่ โอเค ไปที่ option นะครับ ไปดูที่ภาษานะครับ ภาษาก็มีภาษาอังกฤษเหมือนเดิม ซับอังกฤษเหมือนเดิมนะครับผม demo นะก็เหมือนเดิมครับ ไม่แปลแล้วกัน เดี๋ยวรอมีซับไทยก่อนแล้วเราค่อยแปลนะ โอเค ไปที่ Main Story New Game ไปเลยแล้วกัน Capcom Present
September 30th, 1998.
อ๋อ
It's a day I'll never forget.
นี่น่าจะเป็นการเล่าย้อนนะครับ
The cop inside me died that day.
โอ้โห นี่มี flashback กลับไปที่ภาค 2 Remake ซะด้วยนะ
That night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella.
ตอนที่ลี ออนยังเป็นตำรวจอยู่ที่แรคคูนซิตี้นะครับ
Somehow I made it out, but too many others weren't so lucky. I was asked later to join a top-secret government program.
แล้ว ก็ ลีออนก็ ถูกเรียกตัวไปพบกับประธานาธิบดีนะครับ เหมือนว่าต้องมีเรื่องให้ช่วยแน่นอน
Not that I had a choice.
แล้วลีออนก็ถูกส่งไปที่หน่วยรบพิเศษนะครับ
The training, punishing missions,
ที่มี ครูฝึกชื่อว่าแซดเลอร์นะ
nearly killed me.
ครับ นี่ไงไอ้
But at least I kept my mind off everything.
ต้อยหมวกแดง ครูฝึกของ ลีออนนั่นเอง
If I could just forget what happened that night. The pain, even for a second. This time, it can be different.
อือหือ
It has to.
หล่อขึ้นมะเนี่ยลีออน สีผมเปลี่ยนไปนะเราอ่ะ นี่ก็เป็น เหมือนจะเป็นประวัตินะครับที่ลีออน พบเจอมาใน 6 ปีที่แล้วนะครับผมนี่ไง Six Year 6 ปีที่แล้วนะครับ ที่ลีออนผ่านเหตุการณ์เลวร้ายที่แรคคูนซิตี้มานะ และลีออนก็เหมือนจะลืมทุกอย่างไปแล้วนะครับ แต่ว่า ต้องมาเจอกับเรื่องราว ใหม่นั่นเองนะครับผม โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว สตาร์ทเลยแล้วกัน งอ chapter 1 นะครับ โอ้โห ดูฉากดีครับเพื่อนๆ อันนี้คือปรับตามสเปคโน้ตบุ๊กนะฮะ gameplay เหมือนเดิมนะ แต่รู้สึกว่าตัวละครเนี่ย ดูแบบว่า ผิวไปหน่อย เฮ้ย มันรู้สึกแบบ มันคล่องขึ้นป่าวะ เวลาวิ่งอะ ดูดิ มันดูผิวอะ มันดูผิวอะ ชอบ ตัวละครดูวิ่งผิวดี ไม่เหมือนภาค 2 รี เมคนะครับ
How far could he have gone?
บรรยากาศเปลี่ยนไปเยอะเลย เฮ้ยข้างหน้าอะไรอ่ะ โอ้โหเอือ เหม็นว่ะ อ๋อนี่อะไรเนี่ยซากอะไรเนี่ยใครมาทำอะไรไว้ โอ้โหซากกวางเหรอ เหมือนจะบูชาอะไรสักอย่างนะ เออ กลิ่นแม่งโคตรแย่เลย เอ้ย กด E โอเค อ๋อกด E เพื่อนั่งเหรอ ภาคเก่าๆภาคที่แล้วก็คือ control นั่งนะครับ โอ้ภาคนี้มีนั่งด้วยฮะ โอเคมีบ้านคนครับไม่รู้บ้านใคร ลองเข้าไปถามสิ แหมกระตุกโหลดผีหรือเปล่าเมื่อกี้ กด F นะฮะเปิดประตู มีใครอยู่หรือเปล่าฮัลโหล โอ้โหเกม save ด้วยฮะ แสดงว่าต้องเจอตีนแน่เลยข้างหน้า
Anyone home?
มีใครอยู่ในบ้านไหมครับ มันต้องมีอยู่แล้วแหละลีออน มึงถามเหมือนตอนเข้าโรงพักเลยนะ เข้าสถานีตำรวจมึงก็ถามนะว่ามีใครอยู่ไหม <laughs> นี่อะไรอะ ไม้กางเขนเหรอ อ๋อ เป็นเหมือนเป็นสัญลักษณ์บูชายัญอะไรสักอย่างอะ ในนี้ห้องนอนไม่มีอะไรนะฮะ ที่นอนแม่งเห็ดขึ้นเต็มเลย ไม่มีใครอยู่บ้านจริงเหรอ มันแปลกๆนะเนี่ย แล้วตำรวจสองคนนั้นที่มากับเราไปไหนแล้ววะ โอ้โหบรรยากาศได้อยู่นะ น่ากลัวอยู่นะ มีคัตซีนครับ มีใครอยู่ไหมเอ่ย เฮ้ยลีออนข้างหลัง ตาแดงซะด้วย เขาบ่นอะไรอ่ะเกือบชักปืนมาแล้วเมื่อกี้
Sorry to barge in like this.
ขอโทษนะครับที่รบกวน
Busco a un policía.
เห็นตำรวจสองคนนั้น ไหมครับ
Vino aquí?
พอดีว่าผมมาตามหาเขา น่าจะไม่ได้เรื่องนะลีออน เห็นอะไร อ้าวนี่ไงนามบัตร ของตำรวจที่เราตามหาอยู่ทำไมมีเลือดอ่ะ ลีออนข้างหลังเฮ้ย ภาคนี้แบบมี close combat ว่ะ โอ้โหเตะก้านคอ คอหักเลยอะ โอ้โหแล้ว ฮะ เสียงใครร้อง ตำรวจหรือเปล่า
This is not good.
อ๋อนี่ไง Hunter Key โอเคเก็บมาละ เมื่อกี้เสียงตำรวจเพื่อนเราร้องหรือเปล่าอันนี้อะไรอ่ะ
Man, that stinks.
โอ้โหนี่อัดสเต็กอ่ะเนี่ย มึงกินอะไรเนี่ย แล้วเราต้องไปไหน มานี่ปะ แล้วก็เข้าประตูนี้กด F ใช้คีย์ยุด โอเคคลิกขวาเล็งโอเค มืดมาก โอ้โหไฟฉายสว่างมากเลยลีออน เกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ยแล้วเพื่อนเราไปไหน ตำรวจสองคนนั้นหายไปไหนวะ โอ้โหนี่อะไรเนี่ย โอ้โหมีกระดูกเต็มเลย เฮ้ยเสียงอะไรอะวิทยุเหรอ โอ้โหนี่มันโรงฆ่าสัตว์หรือไงเนี่ยตะคงตะขอเยอะมาก ฮะ เฮ้ยนั่นไงศพเฮ้ย เอ้ย เมื่อกี้เห็นเงาใครอยู่ข้างหลังวะโอ้โหตายซะแล้วคนนี้ โดนปาดคอนะครับ มีวิทยุอ่ะ
I read you.
ฉันอยู่นี่
What's your situation?
เกิดอะไรขึ้นแล้วอยู่ไหนอ้าว เวรเอ้ย
The hell's going on?
ต้องออกจากที่นี่ ใช่ลีออนเราต้องไปจากที่นี่เราอยู่ที่นี่ไม่ได้เกม save ว่าแล้ว กด M ดู map เราต้องขึ้นชั้นบนนะครับ โอเค
What was that?
เสียงอะไรอ่ะ ใช่ลีออนเสียงอะไร มันต้องมีตัวหนึ่งแน่ๆนี่ไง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 
No fucking way.
แม่งเฮ้ยยังไม่ตายกันเนี่ย เฮ้ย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  โดนจับเวรละ โอ้โหโดนจับง่ายมาก เชียร์ละ โอ้โห ตายปะเนี่ย
This just keeps getting worse.
เราต้องรีบไปอย่างนี้นี่แม่งน่ากลัวว่ะ โอ้โห แม่ง feel แม่งต่างกันเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะบันไดอยู่ไหนวะ บันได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 อยู่ที่หนึ่งมั้ง มันต้องอยู่อีกจุดหนึ่งดิ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย โอเคมียาเขียว เฮ้ยมันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้วไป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  โอเคออกมาข้างนอกเรียบร้อย ล็อกไว้เลยลีออน โอ้โหแม่งน่ากลัวว่ะ อ้าวนี่ไง อ้าว นี่ไง แอดลี่ เจอเบาะแสแอชลี่แล้วครับ
Bruce, this is Condor One.
Hunnigan here. What's your sit rep?
นี่ไงฮันนิแกน
President's daughter, Baby Eagle.
สวยขึ้นเยอะเลยฮันนิแกนไม่ได้เห็นหน้านานมาก
It's likely she's in this village.
Our intel was correct then. Well done.
Need a location on a nearby lake. She may have been taken there.
Copy that. I'll see what I can find.
เหมือนลีออนจะบอกว่าเบาะแสของแอชลีย์น่าจะอยู่ใน
Hurry up.
หมู่บ้านนี้แหละนะครับ
Something's happened to the people here.
แล้วก็ส่งข้อมูลให้กับแฮนนิแกนนะครับแฮนนิแกนก็จะเช็คชิปหายแล้ว
Escort.
มันมาแล้วลีออน
Gotta go. Talk later.
โอเค เดี๋ยวค่อยคุยต่อ แม่งมาแล้ว3ตัวด้วย โอ้โห เอาไงลีออน
Let myself out.
โดด โอ้โห คลาสสิกจริงๆ กระโดดหน้าต่างคลาสสิกมาก แหมหันมายิ้มด้วย อ้าวไม่โดดตามมาล่ะพี่ แล้วก็ไปแบบงงไปแบบงงๆนะฮะ Heat for the Wreck นะครับผม โอ้โหบรรยากาศแม่งโคตรแบบ วิวสวยมาก ฉากสวยมาก มีคราบเลือดด้วยว่ะ น่าจะเป็นคราบเลือดของไอ้ตำรวจคนนั้นปะวะที่มัน รอดนะฮะ น่าจะโดนลากไปแถวๆนี้แหละ โอเค ไหนลองวิ่งดูสิไหมครับ เอ้ย อีกาโห ลืมยิง ไม่น่ารีบวิ่งเลย กดอะไร spacebar มีด โอเค ภาคที่แล้วก็ spacebar กดมีดนะครับ กระสุนเก็บมา 12 นัด เสียงใครวะ เสียงใคร เสียงใคร นี่ห้อง save โอเค gunpowder ยัง save ไม่ได้นะครับ น่าจะมีคนอยู่ในนี้นะ ไหนวะไหนวะ เสียงมันอยู่แถวเนี้ย มันอยู่ไหนวะ อยู่ข้างนอกเหรอ มีอีกาครับผม เกม save ยิงอีกาแล้วได้อะไรอะ ลองไหม ได้ของด้วยว่าแล้วต้องมีของ drop มีตังครับ แล้วในเนี้ยมีอะไร กระสุน โอเค ข้างหน้ารู้สึกจะมี2ตัวหรือเปล่า กด E ครับผม นั่นไง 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว เฮ้ย กับดักวะเนี่ย โอ้โห ระวังดีๆฮะ มีกับดักนะฮะ ตรงนี้มีกล่อง โอเค มีเหรียญ อ่ะ ไอ้2ตัวนั้นไปไหนแล้ววะ เดินดูดิเอ้ย มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ภาคนี้แม่งวิ่งใส่เลยนี่หว่า โอเค วิ่ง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 กด F เตะนั่นแหละมาดิ แต่ภาคนี้มันตายง่ายมากเลยอะไอตัวข้างหลังยัง โอเค ซอมบี้ไม่เอ้ยมันยังไม่ตายมันยังไม่ตายมันจะกลายร่าง ตายดิตาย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 ยากเหลือเกินโอ้โห ตายโคตรยากเลย แต่บางตัวก็ตายง่ายนะบางตัวก็ตายยาก ไปไปไป ตรงนี้มีกับดักนะจำได้ ระวังดีๆโอ้ย frame rate ตก frame rate ตกเฉยเลยโหลดผีหรือเปล่า ว่าแล้วต้องใช่มันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งเห็นนะ มา ยิงทะลุไม้ได้ปะวะ ไหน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  โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้าชิบหายละมันไม่มึนวะ อ้าวลืม reload อุ้ยโดน reload ช้าจังรีโหลด reload ช้ามาก ตายเปล่า โอเคตายนะ โอ้โห ยาแดง ระเบิดแฟลชเยี่ยม กระสุนเยี่ยมกดแท็บ โอเคผสมยาเหมือนเดิมฮะ อันไหนอะอ๋อต้องกดค้างโอเคโอ้โห ไม่ทันแดกแน่ถ้าเจอเรื่อยเนี่ย มี โอเค frame rate ตกอีกแล้วไป ไม่รู้ว่าข้างหน้าเราต้องเจอกับอะไรนะครับ frame rate ตกเมื่อกี้โหลดผีแน่เลย นี่ไง game save โอ้โหหอระฆัง ข้างหน้าเต็มเลยนั่นศพเพื่อนเราหรือเปล่า ไหนดูกล้องสิ โอ้โหนี่ไง ตำรวจยังไม่ตายแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วเผาเป็นอย่างนี้เลยเหรอ แม่งเอ้ยโอ้โหแล้วเผาสดๆอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหน่าสงสารน่ะ ตายเลยฮะ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหแล้วแม่งเผาสดๆอย่างนี้ ตรงนี้มีเลือดครับ โหแล้วเราต้องรับมือไก่เลื่อยว่ะเอายังไงดี เอายังไงดีเราต้องรับมือไก่เลื่อยครับ มีของไหมโอ้โหต้องใช้กุญแจ เวรกรรม ตรงนี้ มีเงินแล้วก็มีตุ่ม เงินอีกแล้วเหรอ โอเคหน้าต่างออกได้ถ้าออกไปแม่งรู้แน่ ออกทางเดิมแล้วกัน ถ้ารู้นี่ซวยแน่ไอ้เลื่อยมาแน่ เหรียญครับ ไม่เห็นเนาะอย่าเห็นนะ ไปทางไหนดีว่ามันจะไม่รู้ค่อยๆเดินแล้วกันนะ เฮ้ย โอ้โหคุณลุง วิ่งไปตรงนี้แม่งเลยแล้วกันไปแล้วไปแล้วโอ้ยมันรู้แล้วมันรู้แล้วมันรู้แล้วมันรู้ แล้ว
Here we go.
มันรู้แล้วมันรู้แล้วเออใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยดักหน้าขนลุกเลยเข้าไป มาตรงนี้แหละระทึกแน่มึงเจอเรื่อย มา กูจะรอดไหมเนี่ย ไม่ได้เล่นนานมากแล้วโอ้โหนี่ไงมาแล้วฮะด็อกเตอร์ของเรา สตาร์ทเลื่อยมาแล้วฮะโอ้โห โหล้อก็เล่นใช่ไหมเนี่ย ข้างบนก็มาเอายังไงลีออน อย่าคิดมากขึ้นไปเอาลูกซองแล้วก็เอาระเบิดเอาทุกอย่างให้หมดเลย เก็บมา โอเคเอาระเบิดมาเร็วๆแล้วก็ไปเตะบันไดก่อนที่ไอ้เลื่อยมันจะมาลงไปอย่าขึ้นอย่าขึ้น อย่าขึ้นเอาระเบิดมาแล้วก็ ออกทางเดิมโอเค ไอ้เหี้ยแล้วชิบหายละ เวรละ ออกไป ไอ้เหี้ยเลื่อยมาแล้วไอ้เลื่อยมาแล้วไอ้เลื่อยมาแล้วเร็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 ว เร็วเร็ว reload ให้เรียบร้อยเลย มามุมโปรดเลย มุมเดิมเลยฮะจังหวะนี้ มา ไม่ต้องวิ่งมา ไม่ต้องวิ่งมา ไม่ต้องมาไม่ต้องมาลงไป ลงไป เอ้ยตายยากจัง โอ้ยไอ้เลื่อยมาแล้วไอ้เลื่อยมาแล้วเอาลูกซองมาเดี๋ยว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 เอาลูกซองมา โอเค มาไอ้เลื่อยไอ้เลื่อย ไอ้เลื่อยมา มาดิ มา ไปเพนลงไปลีออน กระโดดกระโดดสิพี่เอาชิบหายละโอ้ยหลบทัน reload ลูกซองเร็ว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  โอเคปืนพกมา เก็บลูกกระจอกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ระเบิดดีกว่านะ ระเบิดระเบิด เอาระเบิดไว้ โอ้โหระเบิดไม่โดนด้วยชิบหายละ งานงอกแล้วกูระเบิดไม่มีด้วย โอเคมันมึนอยู่มันมึนอยู่ มันมึนอยู่ เฮ้ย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 วิ่งอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยอย่าจับอย่าจับ วิ่งล่อวิ่งล่อเชี่ยระเบิดก็หมดแล้วด้วยชิบหายละ อ้าวแม่งโดนกับดักว่ะโอ้ยโอ้ยโดนตีเดี๋ยวเดี๋ยว ถีบแม่งแล้วก็วิ่งหลบอู้จุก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  เดี๋ยวกินเลือดก่อน โอเคไปไปไปกระสุนลูกซองก็จะหมดไอเวนเอ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง ทางนี้ไปได้ป่ะ กระสุนลูกซองเหลือ3นัดครับจังหวะนี้ไอ้เลื่อยมาดักหน้าตัวหนึ่งเราต้องยิงแล้วแหละ โอเคกระสุนปืนพกเหลือ2นัด วิ่งวิ่งวิ่งเอ้ยดักหน้าดักหลังเลยวิ่ง ดักหน้าดักหลังเลยวิ่งเป็นโอลิมปิกเลยกูตอนนี้ มามามา มามามาเลยมาเลยมาเลยวิ่งจุกอย่างเดียวตอนนี้ จุกจุกจุกนี่อะไรกระสุนโอเคกระสุนกระสุน อู้อู้อุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ยใคร มาดิมาดิมาดิไอ้ขี้เลื่อยอยู่ไหนวะ ไอ้เลื่อยยังไม่ตายไอ้เลื่อยอยู่ไหนวะ โอเคดีมันไม่คว้าผมโอเคโอเค โอเคเราอย่าบวกเลย เฮ้ยเฮ้ยโดนจับจนได้มึงออกไป ตายปะเนี่ยไม่ตายด้วย เฮ้ยเหี้ยเลื่อยอยู่ข้างหลังกูไอ้เลื่อยอยู่ข้างหลังกู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูต้องหันไปยิงแม่งแล้ววะไม่งั้นแม่งตามแน่เฮ้ยตรงนี้อะไรอะถังเหรอยิงได้ปะ ไหนวะไอ้เหี้ยเลื่อยอยู่ไหนวะ ไอ้เลื่อยเลื่อยเลื่อยอยู่ไหนเลื่อยอุ้ยกูโดนเต็มเต็มเลยลืมโอ้เจ็บเจ็บโอ้กินไข่ก่อนแล้วกันนะดีนะกูเก็บไข่มา อ๋อฝันอะไรเนี่ย เฮ้ยเลื่อยอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยเลื่อยไอ้เหี้ยเลื่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดน โอ้โหแม่งดักหน้าดักหลังเลยเหรอวะเกิน เฮียเชียแล้วเชียแล้ว เอ้ยโอ้ยโดนอีกแล้ว หลบไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเลื่อย โอ้ยโดนจนได้ ทุลักทุเลว่ะ แม่งเอ้ย ระเบิดกูก็หมดแล้วด้วย เชียร์ละระเบิดหมดเอายังไงดีเหลือปืนพกว่ะ โอ้ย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  โอ้ยหลบไปหลบไป หลบไปหลบไปหลบไป อุ้ย เชียร์ระเบิดก็หมดแล้วเอายังไงดี ไอเชียร์เลื่อยมันก็ยังไม่ตายด้วย โอ้ยแล้วโอ้โหระฆังมาพอดีเลยระฆังมาพอดี อะไรวะเนี่ย <laughs> วิ่งจุกจนระฆังมาฮะโอ้โหระฆังช่วยชีวิต กระสุนโคตรน้อย ดีนั่นละครังช่วย ไม่งั้นกูตายแน่ โอ้โห เอดาช่วยแน่เลยอะ
Tenemos que servir.
เกือบไปแล้ว เกือบโดนในเลื่อยฆ่าแล้วกู เหี้ยกระสุนอย่างน้อยเลย ระเบิดก็ปาไม่โดนด้วยเมื่อกี้
Todopoderoso.
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย อยู่ๆมันก็เลิกฆ่าเรา แหมมีหันมามองด้วยนะ
Where's everyone going?
นี่มันบิงโกหรือไงเนี่ย
Bingo?
Resident Evil 4 โอ้โห นี่แค่ demo เนี่ย โคตรระทึกเลย ไอ้เลื่อยโคตรอึด เกือบตายแล้ว โอ้โห แล้วดูเวลาที่ผมทำไปนะฮะ 15 วินาทีนะครับผม ได้โกนะ โอ้โห ถือว่าสุดยอดนะ โอเค ขอบคุณที่เข้ามาเล่นนะครับ เจอกันวันที่ 24 มีนาคมนี้นะครับผม โอเคครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับ Resident Evil Demo นะครับผม เป็นไงกันบ้างครับ ระทึกกันไหมฮะ บอกได้เลยว่าระทึกมากๆภาคนี้นะครับ gameplay ก็ถือว่าลื่นไหลดีนะ ตัวละคร movement อะไรพวกนี้คือ มันพิ้วกว่าภาค 2 นะครับ แล้วก็ตัวละครซอมบี้หรืออะไรพวกนี้ก็ตายง่ายนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับผมนะ ก็เดี๋ยวรอดูตัวเต็มแล้วกันนะ ถ้าเกิดตัวเต็มมีซับไทยมาเนี่ย เดี๋ยวผมซื้อมาเล่นแน่นอน แล้วก็จะมาแปลให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ตัวเต็มครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Somebody else. Like you got boys waiting in line to take you home, but tell the truth, you spend the night alone.